อันนี้ยกตัวอย่าง จี เอ็น frame นะ แจ้งเตือน จี เอ็น frame นี่ เอ็ม สิบห้า อันเนี้ยสวยมาก เพราะอะไรจำไว้เสมอ ถ้าคุณจะ buy volume หนึ่งต้องอยู่ข้างล่าง พลิกขึ้น Sto พลิกขึ้น อันนี้คือจังหวะ buy เนาะ จริงๆตัวเนี้ยสวยที่สุดคือจังหวะนี้หรือจังหวะนี้นะ จังหวะนี้คือ confirm ขาขึ้นแน่นอน เพราะเกิดกลุ่ม price action เนาะ ราคาลงมาแล้ว แดงแล้วกลับขึ้นเขียวกลับขึ้นเขียวเกินแดงอันเดิม จริงๆถ้ารวบอันนี้ อันนี้ก็คือกลืนกินแท่งนี้กลืนกินแท่งนี้ อันนี้คือขา buy แล้ว Sto กำลังจะตัดแล้ว volume เขียวแล้วพลิกขึ้นเนาะ เนี่ยคุณเข้าตรงนี้ buy เอส แอล ก็คือข้างล่างตรงนี้ ระยะ เอส แอล แค่นี้เอง โค้ชให้คุณน่ะหวังเป้าระยะอันนี้เลย อันนี้คือเป้านะคะ และคุณคำนวณเลยว่าหลอดระยะ แปดร้อย จุดเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต คุณต้องออกหลอดเท่าไหร่ คุณจะซอยทีละหนึ่งไม้ ออกทีละหนึ่งไม้ หรือออกสองไม้ก็ได้ เนี่ยคุณ buy เป้าแรกคือตรงนี้ ถ้าคุณคำนวณไว้สองไม้นะ คุณออกอันนึง ที พี ตรงนี้อันนึง อีกอันนึง คุณเอา เอส แอล มากันทุนตรงนี้ และที่เหลือปล่อยให้มันวิ่ง คุณจะได้ไม้แรก ที พี ตรงนี้ ไม้สอง ที พี ตรงนี้นะคะ